มาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม Post Marketplace นะคะ ให้เราเข้าไปใน Gmail ที่เรา ส่งให้กับ รัฐนะคะ หรือว่าส่งให้กับทาง คนขายโปรแกรมนะคะ จากนั้นให้มาดูตรงนี้ค่ะ เขาจะชื่อว่าลุงซ่าตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ ให้คลิกตรงลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ กดปุ๊บ ตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ 1 2 3 ก็คือโปรแกรม Post Marketplace โปรแกรมต่ออายุประกาศ และโปรแกรมแก้ไขพื้นที่นะคะ อันนี้ลองเข้าไปดูแต่ละตัวนะคะ นี่ลองเข้าไปดูแต่ละตัวนะ วิธีที่ใช้อยู่นะคะ วิธีที่ใช้อยู่ก็คือ กดตรงนี้นะคะ ตรงหัวข้อตรงนี้เลยปึ๊บ คลิกนะคะ แล้วกดเลือกคำว่าดาวน์โหลดค่ะ มันจะเป็นการดาวน์โหลดทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้ที่เขาส่งมาให้เรานะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ รอไฟล์ดาวน์โหลดบีบอัดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเขาจะแจ้ง ให้เราเซฟไว้ในที่ที่เราต้องการนะคะ พอเขาบีบอัดไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเด้งหน้าขึ้นมาอย่างนี้ให้เราเลือก เซฟนะคะ เซฟไว้ที่ไหนนะคะ เราก็เลือกโฟลเดอร์เรียบร้อยเสร็จแล้วกดเซฟได้เลยค่ะ แล้วก็รอตรงนี้นะคะ จนมันเสร็จนะคะ ตอนนี้เหลือ 9 นาทีค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ จาก Gmail ค่ะ